พี่ ถ้าเราแต่งงานกับชาวต่างชาติ เงินเกษียณ แต่ละคนทำไมไม่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ พี่น้องเป็นยังไงสบายดีกันบ่จ้าทั้งนี้ก็สบายดี ตอนนี้เป็นเวลาใกล้สิ9 โมงเช้าค่ะพี่น้องอยู่ประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะก็มีหลายคนถามมาว่าพี่ ถ้าเราแต่งงานกับชาวต่างชาติได้แต่งงานปุ๊บแล้วเราได้ไหมเงินเกษียณ ถามว่าเราได้ไหมเงินเกษียณได้ค่ะ แต่ได้น้อยเนาะค่ะเนาะได้ทุกคนถ้าเราแต่งงานกับชาวต่างชาติ เรามีสิทธิ์ได้เงินเกษียณหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะไม่ใช่ว่ากลับไปเมืองไทยนะ เราต้องอยู่ในประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะคือจะมาตอบคำถามให้รู้กันเลยว่า เงินเกษียณ แต่ละคนทำไมไม่เหมือนกันพี่ ใช่ค่ะเงินเกษียณแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วแต่ขึ้นกับว่าเราทำงานระดับไหนเนาะค่ะเนาะใครทำงานเยอะก็ได้เยอะใครทำงานน้อยก็ได้น้อยอ้าวแล้วสะสมไปถึงกี่ปีถึงจะได้เงินเกษียณ สะสมไปถึงจนกว่าที่รัฐบาลเขากะกฎเกณฑ์ให้เนาะค่ะเนาะตอนนี้รัฐบาลเดนมาร์กขึ้นมาเป็นแล้วแต่ว่าใครเกิดปีไหน สมมติว่าตอนนี้เนาะค่ะเนาะเขาขึ้นอยู่กับว่าเธอเกิดเดือนไหน ก็เหมือนของหนูใช่ไหมคะ ของหนูก็จะประมาณ 70 ปี 69 ถึง 70 ปีเนาะค่ะเนาะก็คือเราคุยกับกรมแรงงาน เพราะว่ากรมแรงงานเขาจะไล่ออกมาให้เราเลยว่ากรมแรงงานกับบำนาญนี่เขาจะประสานงานกัน เราจะรู้หมดว่ากี่ปีเราได้ยังไงยังไงเนาะค่ะเนาะก็ทำงานอีกกี่ปีพี่ถึงจะได้ทำงานอีก ตอนนี้ก็50ก็70 ปีพี่น้องคิดเอา เหลืออีก 20 กว่าปีค่ะ ถึงจะได้เงินเกษียณค่ะพี่น้องไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ แล้วจะไม่ได้เงินเกษียณเลย ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือมาตอบคำถามให้พี่น้อง จะได้รู้ว่า โอ๊ยพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าเงินเกษียณจะได้ตอนไหนได้ตอนที่เราเกษียณค่ะ พี่น้องไม่ใช่ได้ตอนนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าแต่งงานปั๊บจะได้เงินเกษียณปุ๊บเลยไม่ได้ค่ะ พี่น้องไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ มาอธิบายให้เข้าใจสำหรับเงินเกษียณของประเทศเดนมาร์กอ้าวแล้วไม่ทำงานได้ได้ค่ะ เพราะเราเป็นคนได้แต่ได้น้อยต้องเข้าใจค่ะ ได้แต่ได้น้อยเนาะค่ะเนาะขึ้นอยู่กับว่าอ้าวแล้วพี่เงิน pension นี้เราต้องจ่ายไหมจ่ายค่ะ อันนี้ก็คือมาเล่าเคสของลุงเนาะค่ะเนาะของสามี แกเพิ่งเกษียณไป ไม่ใช่แกเกษียณแก early เนาะค่ะเนาะแก early เงิน early นี่ได้อะไรบ้าง แกก็ได้จากกรมแรงงาน แกก็ได้จากที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างแกจ่ายกับภาษีหมด ทุกอย่างเราจ่ายภาษี แกจ่ายภาษี 40% เนาะค่ะเนาะ รวมทั้งหมดแกจ่ายไปทั้งหมด 1.7 ล้านค่ะพี่น้อง ล้านกว่า ล้านแสน โทษโทษค่ะ ไม่ใช่ แกจ่ายภาษีไปทั้งหมดเกือบล้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทั้งหมดมัน 170,000 พี่น้องก็เอา 170,000 คูณ 5 4.9 ตอนนี้ก็เอาตีไปเลย 5 นะคะ 100,000 ก็ 500,000 7เท่าไหร่ 7 5 40 900,000 กว่าบาทเนาะค่ะเนาะที่ทำไมต้องจ่ายเยอะขนาดใช่ค่ะที่นี่ อยู่ที่นี่เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่จ่าย เป็นกฎหมายของประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ มีเท่าไหร่ เธอทำงานเท่าไหร่ เธอก็ต้องจ่ายภาษี แล้วแต่ขึ้นที่ว่า kommune เขาจะให้จ่ายเท่าไหร่ kommune ที่เราอยู่นี่ก็คือ 36 standard เนาะค่ะเนาะ36 standard ไม่จ่ายได้ไหมพี่ ไม่ได้ค่ะ อยู่เดนมาร์กไม่จ่ายไม่ได้ โอเค นอกจากเธอไปทำงานดำหมายความว่าทำงานหลีกเลี่ยงภาษีนั่นได้ แต่ถ้าเธอทำงานมีใบเงินเดือน เธอไม่มีสิทธิ์หลีกเลี่ยงได้ค่ะ หนีไม่พ้นทุกคนต้องจ่ายภาษีประเทศเดนมาร์กนะคะ เล่าให้ฟังค่ะ แต่ละเดือนสมมติว่าเงินเดือน ก่อนภาษีเงินเดือน20,000กว่า20,000ที่นี่ก็ประมาณแสนหักภาษีแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณเดือนละ60,000เนาะค่ะเนาะเพราะว่ารวมนั่นรวมนี่ก็จ่ายภาษี จริงเลยพี่จริงค่ะ พี่น้องไม่ได้โกหกค่ะ อยู่ประเทศเดนมาร์กทุกคนจ่ายภาษี ไม่ว่าเธอจะทำหน้าที่อะไร เป็นครูภารโรงหมอพยาบาล คนเก็บขยะ ทุกคนจ่ายภาษีหมดส่งหนังสือพิมพ์ ทุกคนจ่ายภาษีหมด ไม่มีแบ่งชั้นวรรณะว่า เธอเป็นลูกเจ้า เป็นลูกนายไม่จ่ายภาษีไม่ค่ะ ประเทศเดนมาร์กไม่มีค่ะ ทุกคนต้องจ่ายภาษี มาอธิบายให้ฟังค่ะ อยู่เดนมาร์กทุกคนต้องจ่ายภาษีไม่มีสิทธิ์คำว่าไม่จ่ายภาษี เธอจะเป็นใครไม่สน ทุกคนต้องจ่ายภาษีนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ นี่คือกฎหมายของประเทศเดนมาร์ก พี่ทำงานมากี่ปีแล้ว อยู่ประเทศเดนมาร์กพี่ทำงานมา18ปีแล้วค่ะเนาะค่ะเนาะพี่ทำงานมา18ปี พี่ทำงานอะไรคะ พี่ทำงานโรงงานค่ะอ้าวทำงานโรงงาน ต้องจ่ายภาษีด้วยเหรอ งานอะไรก็ช่างจ่ายภาษีหมดค่ะพี่น้อง ถามว่าพี่ได้เงินเกษียณเยอะไหม พี่ยังตอบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราสะสมไปเรื่อยค่ะ พี่น้องเหลืออีก20กว่าปีเราถึงจะเกษียณเนาะค่ะเนาะเราตอบไม่ได้ว่าเราได้กี่หมื่นกี่แสน ยังตอบให้ไม่ได้นะคะ โอเคค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาเล่าให้ฟังว่า ทำไมต้องจ่าย ภาษี เนาะค่ะเนาะ เล่าให้ฟังอยู่เดนมาร์ก ต้องจ่ายภาษีไม่มีการหลีกเลี่ยงภาษีเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไป โอเคค่ะ พี่น้องมาตอบให้แล้วนะคะ ทุกคนต้องจ่ายภาษีค่ะ อยู่ประเทศเดนมาร์กไม่มีใครไม่จ่ายภาษี โอเคค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่านู่นนี่มีอะไรก็เขียนมาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวตอบให้ค่ะว่าประเทศเดนมาร์ก โน่นนี่นั่นทำอะไรบ้าง จ่ายภาษีเท่าไหร่ เรียนภาษาอะไรนู่นนี่นั่นค่ะ เดี๋ยวมาตอบคำถามให้แน่นอนค่ะพี่น้อง เพราะว่า ถือว่าเราก็มีประสบการณ์เนาะค่ะเนาะพอเรามาอยู่นี่ 18 ปี ถือว่าประสบการณ์ก็ พอมีที่จะตอบคำถาม ใครมีเขียนมาได้ค่ะใต้คอมเมนต์โอเคค่ะพี่น้องไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ